5 ราศีดวงการเงินดี รับทรัพย์ รับโชค ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีการเงินดี มีโชคลาภ รับทรัพย์แบบปัง ในช่วงนี้ดวงการเงินจะปังกว่าเดิม รายได้เป็นกอบเป็นกำ โชคลาภพุ่งแรง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ได้แก่ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ ในเดือนนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก หลังจากที่คุณเจอปัญหาและอุปสรรคมา ปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายลง หากใครมีเรื่องให้ต้องใช้เงิน ก็จะมีผู้ใหญ่คอยให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนมีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินเท่าไหร่ หรือหากใครที่มีปัญหาอยู่ ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณในช่วงนี้ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิกปังรอบด้าน ทั้งการงานและการเงิน ถือว่าสิ่งดีๆ และโชคลาภกำลังเดินทางมาหาคุณ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณเลย ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรอาจจะมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายออกไปมากพอสมควร แต่รายรับก็เข้ามามากเช่นกัน การเงินดีหมุนเงินคล่อง ฐานะการเงินมั่นคง รายได้ส่วนใหญ่เข้ามาจากความสามารถของคุณ พยายามวางแผนการเงินให้ดี ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก แต่ก็อาจมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย หากก่อนหน้านี้คุณเคยมีปัญหาในเรื่องการเงิน ในช่วงนี้จะเริ่มดีขึ้นจากเดิม มีความคล่องตัวมากขึ้น เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 200% แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ